สวัสดีค่ะ พบกับเราใน ECONS Friday นะคะ ทุกๆวันศุกร์นะคะ เวลาบ่ายโมง วันนี้นะคะจะขอเสนอการกำหนด Master นะคะ ในระบบควบคุมการจัดจำหน่ายและบัญชีลูกหนี้ค่ะ ที่สำคัญนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วเราได้พูดถึงการกำหนดรหัสรอบการเงินนะคะ กับเงื่อนไขการชำระเงินไปแล้ว วันนี้เราจะมาดูพระเอกของเรา ก็คือการกำหนดรหัสลูกค้าค่ะ ถ้าไม่มีรหัสลูกค้า เราจะไม่สามารถเปิด Sale Order ได้นะคะ และก็ไม่สามารถจะแจ้งหนี้ลูกค้าได้เนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาบุกนะคะ กับพระเอกของเราใน Econ นะมีไว้ทำอะไรนะคะ วัตถุประสงค์มีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ การเซตนะคะ เซตยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ในหน้าการเซตรหัสลูกค้านะคะ จะสามารถเซตได้ที่เมนู F นะคะ ระบบควบคุมการจัดจำหน่าย หรือ เมนู B นะคะ ระบบบัญชีลูกหนี้นะคะ ได้ทั้ง2เมนูเลยเนาะ ก็ในตัวอย่างนะคะ ขอเป็นที่เมนู F นะคะ ระบบควบคุมการจัดจำหน่ายนะคะ F B A A นะคะ ก็คือ F ระบบควบคุมการจัดจำหน่าย B แฟ้มข้อมูลหลักระบบงาน และ A ข้อมูลหลักลูกค้านะคะ แล้วก็ A อีกรอบนึงก็คือเพิ่มเติมหรือแก้ไขค่ะ วัตถุประสงค์ของการกำหนดหลักลูกค้านะคะ ก็คือกำหนดเพื่อใช้ในการบันทึกข้อมูลรายการทางบัญชีทั้งหมดนะคะ ที่เกิดขึ้นกับระบบบัญชีลูกหนี้นะคะ รวมทั้งข้อมูลประกอบอื่นๆที่ใช้ในการติดตามอ้างอิงเนาะ รวมถึงการใช้ในการจัดพิมพ์รายงานต่างๆ และแสดงในเอกสารที่ใช้ในการติดต่อกับบุคคลภายนอกนะคะ วิธีการเซตนะคะ ก็กด New ค่ะ ระบุรหัสลูกค้านะคะ ซึ่งรหัสลูกค้านะคะของเรารองรับได้8 ดิจิตค่ะ ชื่อนะคะ ใส่ชื่อไป รหัสกลุ่มลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปในคลิปถัดไปนะคะ ส่วนรหัสกลุ่มลูกค้านี้ก็เลือกนะคะ ว่ารหัสลูกค้ารายเนี้ยเราจะให้มันอยู่กลุ่มอะไรนะคะ จากนั้นไปที่แท็บ2ค่ะ เราจะใส่ข้อมูลประกอบรายละเอียดต่างๆนะคะ อย่างเช่นเงื่อนไขการชำระเงิน รหัสสกุลเงินนะคะ รหัสการส่งสินค้านะคะ ว่ารหัสลูกค้ารายนี้นะคะ จะ เป็นการส่งสินค้าด้วยประเภทอะไร รหัส FOB นะคะ รหัสเขตการขาย พนักงานขายนะคะ รหัสภาษี กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ไปที่แท็บ 3 นะคะ ใส่ที่อยู่ในสถานที่ส่งสินค้าและสถานที่วางบิลค่ะ ในกรณีถ้า ที่เรามีแยกกันแบบนี้นะคะ เพราะว่าสถานที่ส่งสินค้ากับสถานที่วางบิลเนี่ยมันคนละสถานที่กันนะคะ แต่ถ้าเป็นสถานที่เดียวกันก็ใส่ให้มันเหมือนกัน ก็ใส่ไปนะคะ กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะกด Save ค่ะ เราสามารถพิมพ์ดูรายละเอียดที่เรากรอกได้นะคะ ก็คือไปที่ปุ่ม listing ค่ะ จะอยู่ข้างบนนะคะ ที่เขียนว่า listing เลย แล้วก็พิมพ์ รหัสลูกค้าที่เราเพิ่มเติมไปค่ะ ซึ่งเราสามารถพิมพ์ได้2รูปแบบนะคะ จะแบบละเอียดหรือแบบสรุปก็ได้นะคะ อันนี้ขอเลือกแบบละเอียดก่อนเนาะ ก็กด print เลยค่ะ ลองดูแบบสรุปกันบ้างค่ะ ก็กดสรุปนะคะ แล้วก็กด print ค่ะ ก็จะบอกนะคะว่า รหัสลูกค้าอะไร ชื่ออะไร ที่อยู่อะไร หมายเลขโทรศัพท์อะไร ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะในการที่เรากำหนดรหัสลูกค้านะคะ เมนูต่อมานะคะ ก็คือการกำหนดสถานที่ส่งสินค้านะคะ ก็เมนูจะอยู่ติดกันเลยนะคะ ก็คือเป็นเมนู B สถานที่ส่งสินค้า ซึ่งในหน้ากำหนดสถานที่ส่งสินค้านะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อ ใช้ในการควบคุมสถานที่ส่งสินค้าสำหรับลูกค้าที่มีสถานที่ในการส่งสินค้ามากกว่า 1 แห่งค่ะ และเมื่อทำการบันทึกรายการสั่งซื้อหรือเปิด sales order ไป สามารถกำหนดได้ว่าจะทำการส่งสินค้าที่ใดก็ได้นะคะ ก็มาที่หน้านี้นะคะ รายการสถานที่ส่ง ของลูกค้านะคะ ก็เลือกลูกค้ามา ไปที่แท็บ 2 ค่ะ ก็กด new ค่ะ แล้วก็ระบุรหัสนะคะ รหัสการส่ง ซึ่งรหัสการส่งนะคะ ก็รองรับได้ 9 digit ค่ะ แล้วก็พิมพ์ชื่อไปนะคะ ที่อยู่ในการจัดส่งนะคะ สมมุตินะคะ ข้อมูลนี้สมมุตินะคะ เราก็กำหนดไปนะคะว่ามันอยู่เขตอะไร รหัสภาษีอะไร แล้วก็เซลล์คนไหนนะคะ ถ้ามีสาขาก็ระบุไป จากนั้นก็กด save ค่ะ ถ้ามีอีกนะคะ ก็กด save บวกนะคะ กด save บวกนะคะ มันก็จะ refresh ให้ใหม่นะคะ แล้วก็มาเหมือนกันเลย โอเค แล้วก็กรอกข้อมูลเหมือนกันค่ะ จากนั้นก็กด save นะคะ เนี่ยค่ะ เวลาที่เราจะเปิด sales order นะคะ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะส่งไปที่นาย A หรือนาย B นะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับการกำหนดตัวพระเอกหลักของเราก็คือรหัสลูกค้านะคะ กับรหัสการส่งสินค้านะคะ คงไม่ยากเลยนะคะ ก็หากใครมีข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์นะคะ ใต้คลิปเราได้เลย แล้วก็ รบกวนกด Subscribe นะคะ แล้วกดกระดิ่งติดตามเราได้ด้วยค่ะ วันนี้นะคะก็ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ